สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจ้าสามฮานอยแยกนอยแยกรอบจ้านอยพิเศษนอยปกติตามด้วยนอย vip จ้าแนวทางวันพฤหัสวันที่ยี่สิบสอง เดือนห้าจ้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าสำหรับโพสมือว่านจ้าสำหรับสามฮานอยของเฮานอยพิเศษจะเด่นสองกับแปด ผลฮานอยรอบพิเศษ หกแปดห้าล่างสี่แปดจ้ะแปดบนแปดล่างเนาะรอบพิเศษจ้ะแปดห้าจับคู่พลาดไปโอ้จับคู่พลาดไปทั้งทั้งบนทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะรอบพิเศษของเฮาจ้ะ หกแปดห้าสี่แปดอืมแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามมาสี่แปดห้าแปดเลยเข้าเด่นแปดวิ่งรูดแปดจ้ะสำหรับพิเศษเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮามาสองเด้งจ้ะมาบนมาล่างอืม รอบปกติจ้ะเก้ากับหนึ่งพ้นจ้ะสามหนึ่งแปดล่างเจ็ดห้าหนึ่งแปดจับคู่พลาดไปอีกรอบปกติเนาะมาคู่เด่นเนาะจ้ะอืมคู่เด่นจับให้แต่แปดหนึ่งเนาะ เขามาคู่เด่นวนอยู่นี่เลยเนาะจะบ่ได้จับให้สำหรับหนึ่งแปดของเฮามีหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกมาหนึ่งแปดเมื่อนี้ เข้าเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งจะสำหรับรอบปกติบนจ้ารอบ vip จากเก้ากับหนึ่งพ้นจ้า หกหนึ่งสองล่างหนึ่งเจ็ดจ้าหนึ่งบนหนึ่งล่างรอบ vip หนึ่งสองกะขามเนาะเลขพี่น้องมื้อนี้จ้าหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้ามาหนึ่งสองโอ้ พอขามเลขพี่น้องปุ๊บมาปั๊บเลยเขาจะออกผลอยู่เด้ล่ะ อ่ะถือว่าเก่งในการออกผลอยู่เนาะขามตัวใดกับมักมาตัวนั้น เวลากระโดดไปเอาอีกตัวกับมาอีกตัวเนาะ สำหรับ vip ของเฮาเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาสองเด้งจ้าบนล่างเลยหนึ่งบนหนึ่งล่าง จับคู่พาดไปทางบนทางล่างโอ้โห สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ มาสายวิ่งสายลูดอย่างเดียวเนาะสายวิ่งสายลูดสายเมื่อยของเฮาเนาะจะถ้านำไปวิ่งไปลูดนี่เต็มเต็มเด้งเด้งกันเลยทีเดียวเนาะมาครบสามหน่อยเลยจับคู่พลาดไปบ่จับคู่บ่เข้าจักน้อยเลยเนาะถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่เนาะจะบ่ได้พลาดไปเลยเนาะ ถ้าสายวิ่งสายลูดก็โอ้โห วิ่งลูดจนแบบ กระจุยกระจายกันเลยทีเดียวอ่าสำหรับฮานอยมันรวมของเฮาเมื่อวานก็ถือว่าปังๆเต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะมากันได้แบบเด้งๆจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้าอ่ะพอ สำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้าเมื่อวาน <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆจ้าอ่ะโชว์ผลงานนิดนึงค่ะโชว์ผลงานนิดนึง สำหรับหวยลาวพัฒนาของเฮาเมื่อวานลงให้สองสูตรเนาะ อ่าสำหรับลาวพัฒนาของเฮาสูตรเดิมสูตรหลักจ้ะพี่น้องจ้ามาเต็มๆเลยเด่นแปดกับเจ็ดจ้าแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาเมื่อวานนี่บ่มีหยังเลยเนาะ สำหรับผลเข้ามาจะเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดแปดเก้าค่ะพี่น้องจ้ามาแบบนี้กับปังสิค่าทั้งเด่นแปดเด่นเจ็ดของเฮากอดคอกันมาเลยนอนมาเลยจ้าโอ้โหจับคู่เข้า บนล่างเต็มๆเลยอ่าสำหรับลาวพัฒนานี่แตกสามตัวบนกับหัวตัวนี่ รอบสุคู่แรกจ้ะ สำหรับผลสรุปลาวพัฒนารอสรุปกันมือลงแนวทางละค่ะเนาะอันนี้ เอาผลงานมาให้รับชมเนาะจ้ะ ดีใจแห้งค่ะ แนวทางปังคักอีหลีสำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้เนาะ อ่าสำหรับน้อยพิเศษเมื่อนี้ตามรุ่นกันต่อจากสามหาน้อยของเราน้อยพิเศษให้เด่น หนึ่งกับสาม จับคู่เด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งจ้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหกสายวิ่งสายรูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะแต่ละน้อยแต่ละรอบ สามสี่ สามห้า สามหกสามเจ็ด รอบปกติแปดกับสี่ แปด ศูนย์แปดหนึ่ง แปดสองแปด สาม เด่นสี่จ้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า รอบสุดท้าย vip เด่นหกกับสาม สามศูนย์ หน่วยแรกครับหน่วย vip หก แปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง สาม ห้า สามหก สามเจ็ด คู่สุดท้ายคือสามแปดจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งโต้เน้นกันก่อนจ้า น้อย vip เน้นสามหกสามห้า หกแปด หก หนึ่ง สี่แปดสี่เก้า แปดสองแปดสาม สามห้าสามหกหน่วยรอบพิเศษหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่สำหรับโตเน้นจะมักตัวได้ชอบตัวได้กะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิกได้เนาะฮานอยลงให้สองสูตรมัดรวมกับแยกน้อยจ้า ถ้ามัก น้อยได้รอบใดกะพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะมีตัวมักต่างๆเนาะจะบ่มีตัวมักตัวสอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จากแนวทางของเฮามื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆคอยมาตัวเน้นตัวจอละกันเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้าอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้า เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าแนวทางที่ลงให้มีหลากหลายแนวทางเนาะกดกระดิ่งไว้จ้ารับรองบ่พลาดเวลาที่แอดจอยลงคลิปให้แน่นอนจ้าอ่ะฝากด้วยละกันเนาะคู่ละไลค์คู่ละแชร์คู่ละหนึ่งติดตามจ้าขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า